เก็บหลายชุดนะฮะ
ครับก็สวัสดีนะนะครับผมวันนี้ก็มาตีปลานะฮะตีหน้าดิน กับน้าหลอดนะครับผมวันนี้มาสองคน มาแต่เช้าเลยครับวันนี้มาตีห้า เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า น้าหลอดหมักสูตรไหนมา
ปนินมะปิด
อ๋อ
อันนั้นใช้อะไรเหยื่อเก่าด้วยเหลือ มันแรง
เหยื่อตั้งแต่ประแสเหรอ
เฮ้ยว่ามาแต่ตีหมดแล้ว
อ๋อ
ตีหนองเขียวหมด
นี่ครับนี่ก็หมายนะฮะพามาดูหมายกันเลย
เหยื่อเหลือมาจากประแสไปไป
นะฮะ
ไอเหยื่อเขียวอ่ะปลายี่สกมันเปรี้ยวไปตีลอยหวายไปเจ็ดแปดโลอ่ะ
อืม
เออแล้ววันหลัง เอาเหยื่อไอไอมะปิดไปไปตีได้อะไรวะยี่สกสี่ตัว
อืม
หนองเขียวชุดนั้นเข้าชุดนี้มันจะเงียบอยู่ มีคนค่อยชั่วหน่อยวะสบายวันนี้เราสบาย
โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวตีเบ็ดก่อนฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
ช่อนช่อนในช่อนไก่โดอ่ะ
ช่อน
แม่ตีได้ตัวเลยนะเว้ยอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม
ใช่
ฮุบอย่างนั้นอ่ะตีใส่ได้ตัวเลยนะ
ตีไม่ถึงต้องไปยืนหน้านู้นเลยดิ อันนี้เขาทางเดินขาม
เดินได้มันมีคันนู่นก็มีคันแต่กับน้ำลึกหน่อยอ่ะหัวเข่าอ่ะ นู่นปลาใหญ่มันอยู่นู่นตรงนู้นลึกผมว่าจะไปแหวกฝั่งนู้นเนี่ยแล้วทำเหมือนเขานู่นเห็นนะ เวิร์กแล้วก็มากันนะน้ำไม่ลึกเราตีเข้าเราไปหาคันลึกอ่ะปลาอยู่นี้ไม่ใช่น้อยนะ
ใช้เบ็ดเอ้ยหน้าไหนนี่
นะ
ใช้เบ็ด
สอง สองหมาป่า ผมไม่ได้ใช้คีนุคีนุแม่งขาดแล้วมันตามไปไหน ถ้าเล่นปลายี่สกจึงใช้คีนุ ใช้เบอร์อะไร พี่สิอะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองพอ
เนี่ย
เบ็ดปลานิลเนี่ยเออ พอ เหลือเฟือมันจะกิน เหยื่ออะไร เหยื่อยี่สกอะ
ไอ้ ตาล
อ๋อเออตาลเข้าดีนะนี่หมดไปแล้วตาลที่จะทำ
เอาไหมอ่ะ
ฮะ
ลูกตาลอ่ะ
อ๋ออยู่ไร่เยอะแต่ยังขี้เกียจทำนึกว่าทำหัวไว้
อ๋อ
จะมาแต่งมีเปล่าหัวทำไหม
ไม่ได้เออไม่ได้เอามาเลย
อ๋อ
มันเล็กไปป่ะ
เฮ้ยไปเล็กเอาเรื่องลูกใหญ่เลย
เมื่อวานลองดูเบ็ดมันไม่ลอย
เฮ้ยลูกตาลใช้ได้นะ
ใช่ครับ
ผมทำชุดหนึ่งแล้วขี้เกียจทำขี้เกียจมานั่งคั้นนี่มะฟิด
โอ้ขันจนเมื่อยเลย
เอ่อมะฟิดผมเหลือเยอะเดี๋ยวจะทำอีกตาลเพราะจะไปนู่นจะไปหนองปลาไหลหนองปลาไหลขึ้นแพพวก
อืม อ๋อไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แพสีเผือก เข้าเยอะนะแต่ยังยังชุดนี้ยังไม่เข้า แต่มันเก็บค่าแพอู้ชุดนั้นมันบอกไปที่โทรเรียกเขาเอาเวทีไปตั้งอ่ะไอ้คนที่อยู่ที่ว่าอยู่อมอมพนมอ่ะ
อ่าอ่า
สีเผือก แล้วเผือกคันไหลอ่ะ เขาเอาเวทีเขาไม่มีงานเขาก็เลยเอาเวทีเขาไปตั้ง
มาไปตั้งไง
เอาไปตั้งตีเบ็ดดิจุดจุดค่าแพดิ ไปตั้งอยู่หนองปลาไหลชุดนั้นผมไปโหโคตรมันเลยแต่แม่งติดต่อข้ามฝั่ง
คนเยอะ
โอ้ นับภาษาแล้วเราตีขึ้นแพเราไม่ต้องกลัวไอ้โดหรือปนินเนี่ยว้าไอ้กาไอ้สัตว์ไอ้โดไอ้เหี้ยเย็ด ขึ้นน้ำ
ที่เหยียบสด
มันไม่กินได้ลูกปลาเล็กยังไม่กินเลยไปอีสกมีนะวันนั้นอ่ะมา วิ่งนินใหญ่ไว้หัวปูดปูดเลยท่อยี่สกไซส์ครึ่งโลมั้งแดดเราละเซ็งเลยแต่หัวตาน่ะสุดยอดผมหัวเปลี่ยนหัวตาผมหมดเดี๋ยวต้องมาคั้นใหม่เดี๋ยวทำไว้ชุดชุดแรกทำไว้ตีหนองเม็ดอ่ะอู้ แล้วก็ไปตีหนองเขียวพวกมาดมเหยื่อกันใหญ่เลย ก็บอกหัวตาลแล้วแต่ใครจะแต่งเนาะ
อืม
ใครแต่งเป็นก็เป็นก็ดูตามเน็ตมั่งตามพวกอะเรื่องปลาใหญ่มันก็แล้วแต่จังหวะ
ผมแต่งผมจะมี ไอ้ ผงนัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
เหมือนกันเลย รสดีใช่ไหม
ไม่ ชู
โอ้ยรสดีสิน้องเขียวผมรอดจนปิดแล้วอ่ะ
เหรอ
พวกประดมกันใหญ่เลยแต่เราไม่บอกว่าใส่รสดีนะตัวสำคัญด้วยน้องก็ไหลกูยังล่อรสดีไปเล่นไอ้เจ้านั้นเขาเดินวน แม่กินมันนวลนัวน่ากินจังอะไรวะข้างบนใหญ่นะพี่ใส่ผงชูรสหรืออะไรนี่ก็ผมก็ขำชิบหายเลย พี่ติดตีไปเลย เดี๋ยว ตีไล่ข้ามฝั่งนี้ก่อนนะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวตีตีจาก จากหลักเนี้ยเข้ามาหาหญ้า
อ๋อตีจากหลักเข้ามาหายากโอเคครับ
เอ่อเพราะออกไปทางนู้นอ่ะมันไม่ work ถ้าปลายหญ้ามันจะ work กว่าตีมาก่อนเดี๋ยวตรงไหนว่างเดี๋ยวผมตีผมจะตีร่องเผื่อทางนี้เข้ามาตีไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นไหม
ไม่ใช่
เออพอดีน้ำไม่ลึกหรอก แต่หลุดไปมันจะเป็นร่องลึกแต่จริงๆตีตีติดติดชายป่ายิ่งดี
แค่นี้พอไม่เปิดแม่งหน้าเรา
วัดดวงอากาศเย็นๆมันจะกินถ้าอากาศร้อนมันไม่กินเพราะอะไรน้ำตื้น
น้ำตื้น
ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกนะสวยได้ตรงนี้ได้ตรงฝนตก
โอ้โหไปอยู่
เฮ้ยติดเลยมือออกไปทันปัก
ลืมเอากระแป๋งลงมาล้างมือ
อืมตัก
โอ้ยลืมเปลี่ยนตะกอตะกัวว่ะไม่แป้งนี่
ใหญ่ก็เอาได้มันไม่เป็นโคลนหรอก ถ้าเป็นโคลนต้องเปลี่ยน แต่ไปนู่นไซส์มันเล็กไปท่าจามอ่ะหัวตะกินวิทย์ไม่ทันกันปนินสี่นิ้วฝ่ามือ
ใช่
แต่อ้วนนะปลาหน้ากินวันนั้นไปชุดหลังไปไม่ได้บอกจะมาให้เอ็มเอ็มเอาว่าพอไปบอกให้เอ็มไปตกแม่ไม่กินหรอก ไอ้เย็ดเป็ด เนี่ยเหยื่อออกกลิ่นเปรี้ยวไม่หอม
ของใคร
ของผม
นี่ผมผมลืมติดลูกตาลมาให้นะ
อ๋อผมทำชุดนั้นมันหมดแล้วขี้ ที่ความขี้เกียจเพราะอะไรทำไว้ถังนึงใช้ปีฝ่า ขี้เกียจเพราะอะไรขี้เกียจมานั่งคั้นแล้วก็มาแขวนให้มันแห้งแล้วต้องเอามาปั่น
อันนี้ผมไม่ได้แฝงนะผมเอามาสดๆเลยนะนี่ ไม่ได้ให้ให้แห้งด้วย
อ๋ออันนั้นผมทำหัวผมเอามากองเอาแต่เนื้อมัน
นี่คือ ผมเพิ่งผสมเมื่อคืนนี้เอง
อ๋อ เห็นไอ้พวกนั้นเขาเปิดเราก็นั่งขำตีอยู่ข้างเอาน้ำลูกตาลมาเปิด
เลย
แม่ฟุ้งกระจายหมดเลอะ
ทำไมอ่ะมันมันมันเกิดอาแก๊สอยู่
เราเกิดแก๊สนี่ไง
เออ ใครโทรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เพลงมันติด
อ๋อเพลงติด
กินมากับตัวเป็นตัวตรงนี้เดี๋ยวรอบประมงชายฝั่ง
กลัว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 เบ็ดเเอาไม่อยู่ดิ
เบ็ดอะไรอุ้ย ปลานิล
เบ็ดตัวมันเล็ก
เฮ้ยเบอร์หนึ่งจะอยู่ ศูนย์จุดแปด ผมอยู่แต่ ศูนย์จุดแปด ผมไม่ใช้แต่ปลานิลใหญ่แม่งบิดหน่อยเดียวแม่งหลุด
ใช่บิดหน่อยเดียวหลุด
ผมถึงใช้เบอร์สอง เคยใช้ ศูนย์จุดแปด แม่งเจอตัวสองโลโลฝ่าสองโลแม่งเสียดายปลา แต่ลูกตาลนะโอเคนะ ผมทำใช้แต่ก่อนพวกน้องเม็ดพวกมาทำตามกันใหญ่เลยลูกตาลกันเป็นแถว <laughs> ตาลติดก็โอเคมะปิดจะใช้ได้แต่ถามว่าลูกปลาลูกตาลน่ะปลาจีนชอบชุดนั้นมาตีปลาจีนหนองเม็ดไซส์แปดโลเก้าโล
อืม
แม่งเข้าดี หนองเม็ดล่อยจีนไซส์แปดเก้าโลนี่ ว่าไม่เคยได้มีผมไม่ได้คนอื่นก็ไปตกกูไม่เคยได้เลยวะไอ้จีนเหยื่อคนละเหยื่อลูกตาลเนี่ย แปดโลเก้าโล รอดแต่ละตัวเฮ้ยตอนแล้วเฮ้ย หายตะเพียนนะมั้งกู มาอะไรวะ นิน
เอาเหรอ
เอาแล้ว
เอ้ยเอาขึ้นมาชมหน่อยสิสักตัว
นินเนี่ย นินหรือเปล่า เดี๋ยวสับก่อนตัวแรก ไปอีกไปอีก
ตอนนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวจ่ายเลยอ้าวยังหยุดเลย
ฮะ
มันกัดอยู่ด้วย อุ้ยปลาเล็กเลยมั้ง
โอ้แตก
ไปแล้ว ปล่อยไปก่อน ตะเพียนนะมั้งควรเป็นเช้านี่เป็นเกณฑ์เป็นเกณฑ์
แตกได้ไงวะลูกนี้ทำไมไม่ชอบ
ปล่อยไว้ก่อนกัดไม่แวะ นั่นแหละสวย อะไรสี่คันอ่ะ
อยู่บนรถคัน
เอาตีไปหมดเลย เดี๋ยวผมมาตีไล่ไล่
น้ำเยอะ
โอ้มาไกลเอามาน้อยต้องไปเขื่อนนู้นสองคันหรือสามคันเองประมาณนี้เอามาเยอะหน่อยเพราะ ปลามันไม่ได้กินดุขนาดนั้น ถอนแล้วหายไปแล้วในวิทย์เนี่ย น่าจะเป็น สับเบา สับหย่อน อันนี้มันแตก
เมียมาเดี๋ยวให้เมียซื้อไอ้นี่มาหมักไว้หน่อย
อะไร
ซื้อ ซื้อลำแต่ซื้อไอ้นั่นมาไว้ให้
อ๋อ
จะ
ซื้อลำธรรมดามาไม่ได้เรื่องลำหอมลิแม่งหมดเดินโม่กี่เวนลำก็ขึ้นที่ขาย
เอาไปซื้อลำของตาลุงอ่ะ ของลุงเขาบอกใช้ใช้ดีนะ
โอ้ยไม่เอา ลำลำธรรมดาลำสดไม่ไปใช้ของลูกมันเลย
แต่เออผมผมก็เออเอาให้จอดไว้
ตอนนั้นน่าจะเป็นตะเพียนเล็ก ปนิน
ผมผมผมก็ใช้ของครูโกสุมอ่ะ เนินโมกอ่ะ
อยู่เปล่าวะอาจจะแรก
อยู่ว่า
ไม่อยู่อ่ะ น่าจะปลาเล็กก่อน ปลาเล็กที่ตัวขนาดนี้เพียงตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดหลังด้วย
นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ
เออเอ้ย
จากที่เรานั่งกันมานานนะ
ว้าวว้าวแบบว้าว
น้าน้ามาโชว์หน่อย <laughs> ปลาดินติดเครื่อง
ว้าวด้วย ว้ายท้องว้าวเลยว้าว
ไม่นับไม่นับไม่นับแต้มนี้
ตายแล้วของ
ตายแล้วนะ นี่นะโอเค
เกาะหลังได้ไงวะ
ลากอย่างแรงนะครับแต่ติด คีบหลังกับดิดข้าง ไซส์สวยครับ
เหยื่อดีครับกินแล้วนั่งดู
นี่ฮะน้าๆเข้ามากันใหม่ครับ
อย่างน้อยมี
โอเคครับผม
โลโล
ได้แล้วครับแต้มแรกของเรา มาอีกแล้วครับแต้มที่สองครับเอาน้ามาโชว์อันนี้โอเคอยู่โอ
ตัวไซส์นี้ไม่น่าโชว์เลย
้อันอันนี้อันนี้กินป่าครับกินป่าโอเคครับโอเคครับหมายเดิมๆแหม
ไซส์นี้ไม่อยากโชว์ มีของเล่นแล้วเว้ย
เอาละครับประมงชายฝั่งนะครับตีหน้าไก่ไม่กิน <laughs> นี่ฮะโอ้สวยอยู่
เอา
โอเคครับผม
กินโคตรแรงเลยตีตัวใหญ่
ประมงชายฝั่งมาอีกแล้ว
เปิด
อุ้ยไซส์สวยอุ้ยรุ่นๆเลยนะช่วยใกล้หน่อย
เอาได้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 
เออเอาได้ครับเอาได้ครับโอ้โหไซส์สวยครับ
ไม่คว้าวไม่คว้าว
ไม่ฟาวแล้วครับอืม สามแต้มนะครับแต้มที่สามแล้วประมงชายฝั่ง ได้ครับ มาแล้วครับอือหือ ตัวโตไหมเนี่ย อุ้ยไซส์สวย นี่ครับตัวที่สี่ครับไซส์สวยครับ นะฮะ ไอโดออก
เอออย่างนี้ก็
ไอโดออกปลานิลเข้าเว้ย
มันรอกินอยู่เนาะ
อืม นะตัวที่สี่ครับ โอเคครับผม
ลงก็ได้ครับ เฮ้ยอยู่เปล่าวะ เบาอ่ะ แต่เกาะคันนู้นแล้วที่ติด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ไหมนะอยู่ไหม อยู่อยู่
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เกาะเกาะไม่เป็นไรลงไปเลยครับ นะฮะมาแล้วครับไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ มาแล้ว เออ <laughs> ว่ายหนี นั่นไง นี่ครับไซส์ใหญ่มาแล้ว
นี่นี่
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ
มันมีแต่อย่างนี้แหละ
ใช่รู้ว่ามันตกอยู่
อุ้ยไซส์โลครับ
ถ้ามัน
อ่ะ
ได้
เอออย่างนี้ค่อยได้หน่อย
โลสอง
อุ้ยไม่ใช่
โลสอง
น่าจะลบ
นี่นะฮะ
ไม่น่าถึงก็น่าจะโลสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไซส์โลเรา เออ นี่ฮะไซโลจริงครับ นี่นะครับ อุ้มไหม อุ้มดิ นะฮะไซโลครับ
ถ่ายวี
ถ้าออกจะไม่เห็นหัวปลาเลย นี่ฮะไซโลกว่าครับ
จะทิ่มมือผมจะทิ่มมือเลย
นะฮะไซโลฝ่า สวยๆครับแตกแล้วครับหนึ่งแต้ม
เฮ้ย สองนาทีส่งไลน์ผมนะ
อ่าได้ได้ นี่ครับ
พอแล้ว เอา แล้วหลายรูปมันต้องถ่ายหลายรูปไม่มีรูปเดียวหรอก
อืม
ได้แล้วเนี่ยใช่เดียว
โอ้ครับแตกแล้วครับ
โอ้ ยที่มือ ไม่ไปได้
นี่ครับ มาแล้วหนึ่งแต้มนะฮะ
ลูกมันลูกมัน
อันนี้ลูกมันครับ <laughs> เท่าฝ่ามือลูกมันเท่าฝ่ามือนะ แตกแล้วหนึ่งแต้ม ประมงชายฝั่ง ปลาอะไร
มิ้นท์เลย เอาเข้าฝาแล้วเฮ้ยเหล้าไม่ฝืดวะ
ติดอะไรอ่ะ เอานี่นี่ติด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 ดอกจอก
มีอะไรดอกจอก หมดแล้วครับ
นี่ตัวเล็ก เอ้ยประมงชายฝั่งเอาได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ เออ ทำได้อยู่
กดนิดเดียวคันแขนกดสัก
เออคันงงเลยนะ
คันแขนกดซะแรงเลย
โอ้ยเท่าฝ่ามือ นี่ครับ โอเคครับผม ก็ งานเข้าครับนะนะ นะ ฝนมาอย่างแรงเลยครับผม โอ้ตายแล้ว นะนะก็ ที่ตกอยู่ด้วยกันก็นะหนีเข้ารถกันหมดแล้วครับนู่นครับ รถจอดอยู่นู่นครับ เหลือผมคนเดียวนะครับที่นั่งอยู่ในร่มนี่ ถ้าแรงมากผมก็จะ หนีเข้า รถเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้มันมืดมากครับดูสิครับมืดมากน่าจะแรงมากเลยนะดูครับนะนะ เดี๋ยวผม โอเคครับนะนะตอนนี้เราก็กลับบ้านครับอุ้ยฝนตกครับ นะฮะ ตกแรงมากนี่ครับปลาที่ได้ นี่ฮะ ปลาที่ได้วันนี้นะครับผม ก็ฝนตกยังไม่หยุดเลย นะครับ โอ้ ก็ผมก็เปียกด้วยนะครับผม นานาเขายังไม่กลับกันเลยครับผม นี่ฮะของเขาดึงสองทีนะครับผมแต่ไม่ได้ตัวหลุดนะ วันนี้ถือว่าโอเคครับไม่แห้วนะครับผม ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม นี่ฮะ สองคน นะฮะ ฝนตก อยู่ไม่ได้เปียกหมด ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับนะนะก็ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ